สวัสดีค่ะ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนก Kanlayapha Madam ค่ะ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ ช่องใหม่ สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ใหม่ ชื่อช่อง Kanlayapha Madam เป็นคนไทยค่ะที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดน ก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วเนาะ ภาษาที่ใช้หลักๆก็คือภาษาสวีเดน Svenska ภาษารองก็คือภาษาไทย เราจะใช้ภาษาไทยต่อเมื่อเราได้พบปะเพื่อนฝูงที่เป็นชนชาวไทย ส่วนภาษาสวีเดนนี้เราก็จะใช้เป็นภาษาหลักอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่ ประกอบอาชีพที่นี่นะคะ ทุกวันเราก็จะพบปะผู้คนมากมาย ก็ส่วนมากจะเป็นคนชาวสวีเดน เราก็ต้องใช้ภาษาสวีเดน ภาษา svenska ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ในวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องเกี่ยวกับประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนนี้เป็นประเทศที่อยู่ทางแถบภาคเหนือ แถบบนสุดภาคเหนือของทวีปยุโรป มีพื้นที่ประมาณขอโทษนะคะ 450,295 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พื้นที่ของโลกก็คือ 0.33% นะคะ และพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศสวีเดนนี่จะเป็นป่าไม้ แล้วก็ภูเขาสูงคือร้อยละ 70 ถึง 80% นี่คือเป็นป่าไม้นะคะ ประเทศสวีเดนนี่ก็ป่าไม้ของเขาก็จะหลงเหลือเยอะมากแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็ที่อยู่อาศัยที่ราบลุ่มนี่ก็จะใช้ในการทำพืชผักเกี่ยวกับเกษตรกรแล้วก็การเลี้ยงสัตว์การเพาะปลูกอันนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ประเทศสวีเดนนี่ก็ มีสี่ฤดู มีสี่ฤดู มีฤดู หนาว คือฤดูหิมะนั่นเอง ฤดูใบไม้ผลิ ฤดู ร้อน แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง คือสรุปก็คือสี่ฤดู ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ ร่วงค่ะ ก็ ฤดูหนาวหรือหน้าหิมะของเรานี่ก็ จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาหรือไม่ก็ธันวา อาจจะมาแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน บางปีก็อาจจะมาเร็ว บางปีก็อาจจะมาช้า บางปีก็มาเร็วก็อาจจะมาตั้งแต่เดือน Oktober นั่นคือ หมายถึงจะมาตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกา แต่ถ้า late นิดนึงนะคะ late นิดนึงก็ ถ้า late ก็คือเดือนธันวา แต่สรุปแล้วก็คือ มันจะกินระยะเวลา 6 เดือน หน้าหนาวของเขานี่จะกินระยะเวลา 6 เดือน คือเริ่มแต่พฤศจิกาธันวา ถึงปลายเดือนเมษา นะคะ แต่ ช่วงหลังๆนี้ก็จะ ฤดูหนาวนี่ก็จะสั้นลงก็เหลือประมาณสัก 5 เดือน เพราะว่า โลกของเรามัน ร้อนขึ้น ค่ะ เพราะว่าป่าไม้ของเรามันจะถูกทำลายมาก ป่าไม้นี่ก็จะลดลง ทำให้โลกร้อนขึ้นประเทศสวีเดนก็จะเหลือ หน้าหิมะนี่ประมาณ 5 เดือน แต่คุณนกก็จะขอสรุปเลยว่า 6 เดือนก็แล้วกัน มันจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนเมษา หิมะมันก็จะเริ่มละลาย หลังจาก เมษาเข้าเดือนพฤษภาก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิที่ประเทศสวีเดนนี่ก็ จะเป็น ช่วงเวลาที่ใบไม้จะ ผลิ เร็วมาก คือไม่น่าจะเกิน มิถุนา ประมาณ 2 เดือนเนี่ยมันจะ ผลิดอกออกผลเร็วมาก ต้นไม้บางชนิดนี่จะไม่ออกใบจะออกดอกออกผลเลย คือเหมือนกับธรรมชาติสอนให้เขารู้ให้พวกเขารู้ว่า เธอจะต้องรีบนะ ถ้าเธอช้า เธอไม่ออกดอกออกผลนี่มัน เธอจะไม่ทันหน้าหนาวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยช่วงใบไม้ผลิมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่ 2 เดือนนะคะ แล้วก็พอหมดช่วง หน้าใบไม้ผลิคือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ หน้าร้อนของประเทศสวีเดนก็จะสั้นมาก นะคะ หลังจากที่ จบจาก หน้าร้อนนะคะ ก็จะเข้าหน้า ใบไม้ร่วง ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ เดือนตุลาพฤศจิกานี่ก็ จะเข้าสู่ฤดู ใบไม้ร่วง ประเทศสวีเดนนี่ถ้าช่วงเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็ใบไม้จะเปลี่ยนสีค่ะเปลี่ยนสีเร็วมาก คือ มันจะเปลี่ยนสีหลากหลายหลากหลาย พันไม้เลยบางพันไม้ก็จะมีสีเหลืองบางพันไม้ก็จะเป็น สีส้มบางพันไม้ก็จะเป็นสีแดงคือช่วงมัน เปลี่ยนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีมันจะสวยมากสวยงามมากเลยค่ะประเทศสวีเดน แล้วก็ที่แปลกใจ จนคุณนกเองก็ตกใจที่ว่า ใบไม้มันจะ ร่วงเร็วเลยคุณเชื่อไหมว่าภายใน2 อาทิตย์นี้เขาสามารถ ร่วงหมดต้นเลยไม่เหลือเลยค่ะมันจะเร็วมากๆและช่วงนี้นะคะช่วงใบไม้ร่วงนี่ มันจะเป็นอะไรที่อากาศมันจะเย็นมากมีลมหนาว ลมหนาวพัดแล้วก็ มันเป็นหนาวหนาวจับขั้วหัวใจเลยอะ ถ้าเรารู้สึกถึงมีลมพัดแล้วก็หนาวเย็นจับหัวใจนี่ เรามันเป็นส่งสัญญาณแล้วว่า หน้าหิมะใกล้เข้ามาแล้ว หน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วนะคะโอเค ตอนนี้เราก็จะพูดถึง จำนวนประชากรของประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนนี่จำนวนประชากรทั้งหมดนี่มี 11 ล้านกว่าคน 8 ล้านกว่าคนนี้ก็คือ เป็นคน ชนชาติสวีเดนนะคะเป็นคนพื้นเพของเป็นคนสวีเดนเลย ส่วนที่เหลืออีก 2 ล้านกว่าคนนี่ก็ เป็นชนต่างชาติ ชนต่างชาติ ต่างภาษาที่อพยพเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ชนชาติฟินแลนด์ ชนชาติไทย ชนชาติจีนฟิลิปปินส์พม่าอะไรเงี้ย แล้วก็ชนชาติจาก ประเทศ อิรักนี่ก็จะค่อนข้างเข้ามามากแล้วก็ ชนชาติทางแถบแอฟริกาก็จะเข้ามาอยู่อาศัยกันมากนะคะ ส่วนภาษาของประเทศสวีเดนที่ใช้ ก็คือ ภาษาสวีเดน หรือเรียกอีกอย่างก็คือภาษา Swedish Svenska ค่ะ ประเทศสวีเดนนี้ก็มีหลายภาษานะคะ ก็เหมือนประเทศไทยนะคะประเทศไทยเราก็ มีภาษาเหนือภาษาอีสานภาษา ใต้อะไรเงี้ยประเทศสวีเดนก็เหมือนกันค่ะก็มีหลายภาษา แต่ว่ามีหนึ่งภาษา คือภาษากลาง ที่เขาจะต้องใช้ติดต่อราชการเหมือนเมืองไทยเราอะเมืองไทยเราก็ใช้ภาษากลางคือภาษาราชการที่ติดต่อราชการ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะมีหลายภาษาแต่ว่ามีหนึ่งภาษาคือ ที่จะต้องใช้ภาษา ใช้ติดต่อราชการคือภาษากลางของเขานะคะ ตอนนี้ก็ พูด ถึงประเทศสวีเดนสรุปแล้วเนาะพื้นที่แล้วก็ ประเทศสวีเดนมีกี่ฤดู แล้วก็จำนวนประชากร ตอนนี้เราก็จะมาพูดหัวข้อสุดท้ายคือ ความที่อยู่อาศัยของคนสวีเดน สวีเดนนี่ ถ้าเปรียบเทียบใน 100% เนี่ย 56% นี่จะชอบอยู่บ้านพักส่วนตัว คือเขาจะชอบอยู่บ้านพักเป็นหลังๆ นะคะ ขอเช็คเวลานิดนึงค่ะ เขาจะชอบอยู่บ้านพักส่วนตัวในพื้นที่กว้างขวาง 56% นะชอบอยู่ หรือที่สวีเดนจะเรียกว่า hus bo i huset คือจะชอบอยู่บ้านพักเป็นหลังๆเป็นส่วนตัว ส่วนที่เหลือ 42% ก็ขอโทษนะคะ ก็จะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ lägenhet นะคะถึง 42% ส่วนที่เหลืออีก 2% นี่ก็จะชอบอยู่ husvagn หรือคนไทย หรือภาษาไทยจะเรียกว่าบ้านเคลื่อนที่อะค่ะ คิดว่าทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับไอ้บ้านเคลื่อนที่นี้บ้างแล้ว เพราะว่าเมืองไทยของเราก็เริ่มที่จะเอาที่จะสั่ง husvagn husvagn คือบ้านเคลื่อนที่แล้วก็ husbil คือบ้านติดกับรถอะค่ะเข้าไปจำหน่ายไปขายที่ประเทศไทยแล้วที่เมืองไทยของเราแล้ว บางท่านก็อาจจะรู้จักนะคะ แล้วก็สรุปแล้วเนาะภาษาที่อยู่อาศัยจำนวนประชากรเราก็พูดแล้วเนาะว่ามี 11 ล้านคนแล้วฤดู แล้วก็พื้นที่และประเทศสวีเดนนี่ก็จัดอยู่อันดับที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลอยู่อันดับที่ 55 ของโลกเนาะเราก็พูดกันแล้ว ตอนนี้ก็คุณนกก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวเองนิดหน่อยเพราะคุณนกเกริ่นมาแล้วตั้งแต่แรกๆเนาะเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ช่องของ Kanlayapha Madam นี้เมื่อท่านเข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าคุณนกอะมาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนเนี่ยเกือบ 20 ปีแล้วเนาะภาษาสวีเดนเก่งไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องขอพูดกันแบบตรงๆไปตรงไปตรงมาเลยนะคะ ยอมรับความจริงว่าไม่เก่งค่ะ เพราะว่าคุณนกเข้ามาอยู่ประเทศสวีเดนนี่ตอนคุณนกอายุ คุณนกจะไม่ค่อยคำนึง ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญแก่อายุของตัวเองเท่าไหร่ ก็ เรามาอายุมากเนาะ การเรียนรู้ภาษาสวีเดนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะช้า และภาษาสวีเดนเป็นภาษาที่ยากมาก และเขามีสระถึง 9 ตัวนะคะ แล้วก็ พยัญชนะควบกล้ำมันก็จะทำให้ เป็นการที่ยากลำบากมากสำหรับคุณนกเอง ถ้าถามว่าพูดได้ไหมพูดได้ ฟังออกไหมฟังออกค่ะ แต่ว่าจะให้เก่ง เหมือน เด็กเด็กวัยรุ่นที่เขาเรียนกันนะเราสมองของเราเนาะเราอายุมากแล้วเราตามเขาไม่ทัน แต่ก็โอเค มันก็คือภาษาที่เราต้องใช้ เราก็สื่อสารกับเขาพอเข้าใจ เพราะชีวิตประจำวันของคุณนกที่ทำ มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ เราก็ใช้ภาษาสวีเดนเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ภาษารองก็คือภาษาหลักก็คือ ใช้ภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวัน ภาษารองก็คือภาษาไทย ที่เราจะต้องใช้สื่อสารติดต่อกับเพื่อนเพื่อนคนไทย แล้วก็ ส่วนภาษา ที่สามก็คือภาษา engelska ก็คือภาษาอังกฤษที่เราต้องใช้เพราะว่าประเทศสวีเดนบางครั้งก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา อาจจะมาในนามนักท่องเที่ยวอาจจะมาในนามของ การเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยมาศึกษางาน เราก็จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ เป็นภาษาที่สามที่จะต้องสื่อสารกับเขา แต่ถามว่าเก่งไหมมันไม่เก่งค่ะ มันก็พอพอปูปูปลาเนาะเพราะสมัยที่เราเรียนอยู่ที่เมืองไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญต่อภาษา อังกฤษเท่าไหร่ แต่ตอนนี้พอเรา มาอยู่เมืองนอกเราก็ถึงรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็เลยจะขอบอกทุกๆท่านนะคะ น้องๆที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยจงมอง เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษนะคะ เรียนรู้ให้มากๆ เพราะอนาคตมันไม่แน่ เราอาจจะต้องมาใช้ชีวิตในต่างแดนเหมือนอย่างที่คุณนกนะคะ แล้วก็ พูดถึงการใช้ภาษาเสร็จแล้วเนาะ มาพูดถึง เด็กๆ เด็กไทยที่มาอยู่ที่นี่ ถ้าเขามาถ้าอายุไม่เกิน10ขวบนี่ค่ะ เขาก็จะลืมหมดแล้ว เขาก็จะมารับวัฒนธรรมของประเทศสวีเดนหมดเลย คือเขาจะเขียนภาษาไทยไม่ได้ พูดภาษาไทยไม่ได้เลย นะคะ เขาจะรับวัฒนธรรมของที่นี่หมดเลย ก็เหมือนลูกชายของคุณนกอะค่ะ ลูกชายของคุณนกนี่คุณนกเอาลูกชายมาตอนเขาอายุ14จนปัจจุบันนี้เขาก็ เขียนภาษาไทยบางคำอะ เขาเขียนภาษาไทยบางคำเขาก็ต้องถามคุณแม่ว่าเออคุณแม่ภาษาไทยคำนี้เขียนว่ายังไงอะไรเงี้ยคุณนกก็ต้องช่วยลูกอะไรเงี้ยแต่ ต้องยอมรับอะค่ะว่ามัน มันลืมอะเพราะเรามาอยู่ที่นี่นานเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณนกถึงพูดช้าค่ะพูดช้าเพราะว่า ถ้าคุณนกจะพูดภาษาสวีเดนมันก็จะเร็ว เพราะเราใช้ในชีวิตประจำมันจะเร็ว ตอนนี้พอพูดภาษาไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อย มันต้องใช้ความคิดหน่อย พูดผิดพูดถูกเนาะ และอันนี้เป็นคลิปแรกด้วย ตอนนี้เราก็พูดถึงเด็กๆก็จะเรียนรู้เร็วนะคะ ส่วนเราอายุมากแล้วก็จะช้า มันสมองมันจะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วตอนนี้ก็จะถามว่าเด็กไทยที่ อพยพมาตามแม่คุณแม่มาอยู่ที่สวีเดนเนี่ย สำหรับคุณนกเองนี่ก็ มาอยู่ถึงประมาณมาอยู่เกือบ20 ปีแล้วเนาะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นคนสองสัญชาติ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย แล้วก็เชื้อชาติไทย สัญชาติสวีเดน ได้สัญชาติสวีเดนแล้วนะคะ เป็นคนสวีเดน 100%ค่ะ คือสามารถที่มีสิทธิเสรีภาพที่จะอยู่อาศัยในประเทศสวีเดน เป็นคนสวีเดนประเทศได้ เราทำงานเราเสียภาษีให้กับทางรัฐ โดยถูกต้องตามกฎหมาย เราก็คือคนสวีเดน <laughs> แล้วก็อีกข้อหนึ่งเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะมีคำถามถามคุณนกว่า คุณนกอะมาอยู่ที่นี่เกือบ20 ปีแล้ว บั้นปลายของชีวิตคือหมายถึงว่าเกษียณอายุอะ จะกลับไปอยู่เมืองไทยไหม คุณนกต้องยอมรับว่า เราเป็นคนไทยเนาะเรามาตอนอายุมากแล้ว มันก็ ความรักความผูกพันของเรา มันก็ จิตใต้สำนึกของเรายังเป็นคนไทยอยู่ อย่างไรเราก็ต้อง ไม่ลืมเมืองไทย ประเทศไทยคือเมืองแม่ของเราใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าถามว่าจะกลับไปอยู่ไหม คุณนกก็ต้องตอบตามความตรงๆตอบกันตรงๆเลยเนาะ อย่างไม่ปิดเบียไม่ พูดความจริงกันเลยว่า เรา พูดถึงเมืองไทยเราก็รักเราก็มีความผูกพันสวีเดนเราอยู่เกือบ20 ปีเราก็มีความรักความผูกพันและข้อสำคัญคือเรามีลูกชายอยู่ที่นี่เรามีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าจะกลับไปอยู่เมืองไทยก็คงจะกลับไปอยู่ค่ะแต่ก็คงจะ อยู่สักประมาณ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับมาอยู่สวีเดนคือจะใช้ชีวิตแบบไปไปมามา ไปไปมามานะคะ แต่ถ้าจะกลับไปอยู่เลยคงไม่เพราะว่า เรามีลูกชาย สุดที่รักอยู่ที่นี่เขาปักหลักอยู่ที่นี่แล้วเนาะ น้องนนท์เขาอยู่ที่นี่แล้วเราก็ต้องอยู่กับลูกชาย ก็คืออย่างเงี้ยคือมาอยู่20 ปีแล้วสรุปก็คือ เก่งภาษาสวีเดนไหมไม่เก่งค่ะแต่ก็พอพูดได้ ฟังออกเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเราใช้ภาษาสวีเดนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เราก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้ว เกษียณอายุแล้วก็คงจะไปๆ มาๆ แต่จะให้ไปอยู่ประเทศไทยถาวรเลยคงไม่นะคะ คือไปๆ มาๆ โอเค ตอนนี้ก็พูดมาก็แนะนำตัวเองมาก็เยอะแล้วนะคะ พูดเกี่ยวกับประเทศสวีเดนแบบคร่าวๆ ยังไม่ได้เจาะลึก เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะรู้เพิ่มเติม เรื่องราวอะไรลึกๆ ที่เกี่ยวกับประเทศสวีเดน คอมเมนต์มาทางข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ คุณนกยอมรับคำติชมทุกอย่าง คอมเมนต์เข้ามาว่า อยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับประเทศสวีเดน แล้วคุณนกก็จะไปศึกษาหาข้อมูล แล้วก็มาทำคลิปใหม่ๆ ให้กับทุกๆ ท่านที่อยากรู้เกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ต้องขอฝากช่องใหม่นกในอ้อมใจของทุกๆ ท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าทั้งชอบทั้งใช่ ก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็พบกับคุณนกใหม่ พบกับคุณนกช่วงหน้านะคะ คือวิดีโอคลิปต่อๆ ไปนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อๆ ไป สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็คุณนกขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ